วันนี้ห้ามพลาดนะครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาบอกสูตรเคล็ดลับวิธีการแกงมะเขืออย่างไรให้มะเขือออกมาสีสวยสดน่าทานแบบนี้ มะเขือไม่ดำมะเขือไม่เละด้วยวิธีง่ายๆ วิธีนี้เลยครับผมห้ามพลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการแกงหมูมะเขือกันเลยครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับ วันนี้มาทำเมนูง่ายๆครับผมใครๆก็ทำเมนูนี้ได้ครับ แต่วันนี้นะครับเราจะมาแกงป่ามะเขือหมู แกงอย่างไรให้ออกมาอร่อย แล้วก็มะเขือไม่ดำด้วยนะครับ มาดูวัตถุดิบนะครับที่เราจะต้องเตรียมนะครับ มีเนื้อหมูครับใช้เป็นหมูสไลด์นะครับผมแล้วก็จะมีพริกแกงนะครับ ก็เป็นพริกแกงป่าหรือว่าพริกแกงเผ็ดเนี่ยครับ10 บาทนะครับผมซื้อได้เลยนะครับ ผมไม่ต้องตำให้เสียเวลาครับ ใบกะเพราครับ ใบมะกรูดครับผม อันนี้เป็นพริกนะครับผมก็หั่นให้เรียบร้อยครับเป็นพริกชี้ฟ้าเขียวนะครับมะเขือเปราะนะครับผม มาดูวิธีที่จะทำให้มะเขือของเราไม่ดำนะครับ ก็เตรียมน้ำประมาณ 800 มิลลิลิตรนะครับกระมังนี้นะครับ ใส่เกลือป่นลงไปประมาณ 1 ช้อนเต็มๆเลยครับ จากนั้นครับเราก็จะผ่ามะเขือ 1 ลูกเป็น 4 ส่วนครับ แช่ในน้ำเกลือที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลยครับ เสร็จแล้วก็ล้างมะเขือในน้ำเกลือที่เราแช่นั่นแหละครับ ล้างเพื่อให้ยางของมะเขือออกให้เยอะที่สุดนะครับผม มะเขือเปราะที่ผมใช้แกงในวันนี้ก็ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับ พอเราล้างมะเขือเสร็จครับ จะสังเกตดูที่น้ำล้างมะเขือนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีดำครับ แสดงว่ายางของมะเขือออกมาครับ ล้างอีกสักหนึ่งน้ำครับผมก็น้ำแค่พอท่วมมะเขือครับ ใส่เกลือป่นลงไปอีกสักหนึ่งช้อนนะครับ คนให้ละลายก่อนครับ พอเราล้างน้ำที่2เสร็จแล้วครับ คราวนี้เราก็จะนำมะเขือที่เราล้างนะครับ มาใส่เกลือป่นลงไปอีก1ช้อนครับ แล้วก็คลุกเคล้าเลยครับ ให้เข้ากัน กับเนื้อมะเขือให้ทั่วถึงเลยครับ คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ เอาแค่พอทั่วมะเขือครับ แล้วก็คนคลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งครับ แช่เอาไว้แบบนี้นะครับผมไม่ต้องรินน้ำทิ้งนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปแกงกันเลยครับ มาเริ่มแกงมะเขือกันเลยครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปพอประมาณนะครับ จากนั้นก็ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมก่อนครับ พริกแกงก็เป็นพริกแกงเผ็ดหรือว่าพริกแกงป่าครับ วันนี้ผมซื้อมา 10 บาทครับผมได้เยอะเลยนะครับผมไม่ต้องตำให้เสียเวลาครับ หรือว่าใครจะมีเวลาก็ตำเองก็ได้ครับผม พริกแกงเริ่มหอมแล้วเราก็ใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยครับ วันนี้ผมใช้เป็นหมูสไลด์นะครับผม ปกติการทำแกงป่าทั่วไปนะครับ หลายท่านอาจจะผัดพริกแกงหอมแล้วก็จะใส่น้ำลงไปก่อนนะครับ แต่วันนี้เราจะทำสูตรนี้ครับ แกงป่าสูตรนี้เราจะนำหมูมาผัดกับพริกแกงให้หอมก่อนครับ จะทำให้เนื้อหมูของเรามีความนุ่ม แล้วก็มีรสชาติที่เข้มข้นนะครับ เพราะว่าพริกแกงนั้นแทรกซึมเข้าไปในเนื้อของเนื้อหมูนะครับผม จะมีความหอมอร่อยมากกว่าครับ ผัดจนกว่าเนื้อหมูของเราจะสุกนะครับ แล้วก็มีความหอมของพริกแกงเข้าไปแทรกซึมในเนื้อของหมูทั่วถึงเลยนะครับผม ถึงจะใส่น้ำลงไปได้นะครับ ใช้เวลาผัดสักพักหนึ่งครับผม เนื้อหมูของเราก็หอมได้ที่แล้วครับผม คราวนี้เราก็จะมาใส่ น้ำเปล่าลงไปครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปพอประมาณครับผม ชอบน้ำมากน้ำน้อยก็แล้วแต่ความชอบได้เลยครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาครับ วันนี้ผมใส่ 2 ช้อนครับ หรือว่าใส่ตามความชอบได้เลยครับ แต่อย่าใส่มากนะครับ เพราะว่าพริกแกงก็มีส่วนผสมของเกลืออยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมขอใส่ผงนัวลงไปเล็กน้อยนะครับ ถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ สำหรับผงชูรสนะครับ ก็ใช้เวลาเคี่ยวให้น้ำแกงแตกมันสวย หมูนุ่มอีกสักหน่อยนะครับผม ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายขาวสักนิดหน่อยนะครับผมเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับผม รสชาติจะได้ไม่ป่าเกินไปนะครับ หรือว่าแกงเผ็ดใครไม่ชอบรสหวานเลยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผมแล้วก็ปรุงตามความชอบของเรานะครับ ชิมก่อนครับว่าขาดอะไรก็เติมได้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาใส่มะเขือลงไปเลยครับ ก็ใช้เป็นมะเขือเปราะนะครับผม ใครจะใช้เป็นมะเขือพวงใส่ลงไปด้วยก็ได้นะครับ สังเกตดูที่สีมะเขือของเรานะครับ จะเห็นได้ว่าสียังไม่ดำคล้ำเลยนะครับ สีก็ยังสดสวยอยู่เลยนะครับผม มาดูใกล้ๆครับ สีของมะเขือก็ยังสีสดสวย ไม่มีสีคล้ำแม้แต่นิดเดียวครับผม น่าทานมากๆเลยนะครับ พอมะเขือเริ่มสุกก็ใส่พริกซอยลงไปครับ ตามด้วยใบกระเพราครับ ใบมะกรูดครับผม มาถึงตอนนี้ก็ปิดไฟได้เลยนะครับผม แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ พร้อมรับประทานได้เลยครับ แกงป่าหมูมะเขือ ไม่ต้องเคี่ยวจนมะเขือสุกเกินไปนะครับ ถ้าสุกเกินไปแล้วมะเขือจะเละไม่สวยนะครับ ไม่น่าทานแล้วก็ไม่อร่อยนะครับ เอาแค่มะเขือพอกรุบกรอบนะครับ ก็ดับไฟได้เลยครับ สูตรนี้นะครับก็ลองไปทำทานกันนะครับผมก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะครับ เทคนิคทำอย่างไรให้มะเขือ ออกมาแล้วสีสวยสดนะครับ แกงออกมาแล้วก็จะน่าทานนะครับ ผมไม่ดำไม่เละด้วยครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ สูตรนี้ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ขอตัวไปทานข้าวเช้าก่อนนะครับ ผมยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะทานข้าวกับแกงหมูมะเขืออย่างให้อร่อยนะครับ ผมไม่ได้ทำทานนานแล้วนะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ครับผมก็กดติดตามเอาไว้ครับผมคลิปหน้าเรามาพบกันใหม่ครับ วันนี้โชคดีมีความสุขครับท่านสวัสดีครับ